สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอครับ เป็น Honda City ครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันครับ วันนี้เรามารับชม รถยนต์หลักหมื่นนะครับ เป็น Honda City ครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ บอดี้เดิมบางนะครับ สี เงาฉ่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไร้ริ้วรอยนะครับ สีเพิ่งทำมาใหม่ทั้งคันเลยนะครับ บางๆเลยนะครับ ทำจากสีเดิมนะครับ ทำจากพื้นฐานบางๆทั้งคันนะครับ บอดี้สวยครับ อันนี้ เดิมบางนะครับ ไม่ครับ เดี๋ยวเราเดิน ให้รับชม รอบๆคันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะจี้ให้ดู ในแต่ละชิ้นส่วนนะครับ หลักๆนะครับ ว่ารถเคยเกิดการชนหนัก หรือเปล่านะครับ น่า เส้นสายดีมากครับวันนี้สวยงามมากนะครับ นี่ครับ เส้นสายนะครับ ขอบสันคมกริบเลยนะครับ ดูภาษีกันก่อนนะครับ เดือนกันยาปีหกนะครับ นี่ครับ ขอบกระจกด้านบนนะครับ ไม่มีผุนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สีหลังคาเงาฉ่ำแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ไล่ดูคิ้วขอบหลังคานะครับ ขอบสันหลังคาไปด้วยนะครับ นี่ครับ ผมเน้นย้ำทุกคันนะครับ เรื่องอุบัติเหตุนะครับ ทางเรามีความรับผิดชอบนะครับ การันตีรับประกันเรื่องการเกิดอุบัติเหตุน้ำท่วม ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ใดๆนะครับ นำกลับมาคืนได้เลยนะครับ ตามสัญญาซื้อขายที่เราได้ลงกันไว้ ตอนท่านจ่ายตังค์นะครับ เรายินดีคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทุกเต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์นะครับ ในกรณีที่เกิดเหตุนะครับ โอนไม่ได้นะครับ เจอว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมชนหนักใดๆมานะครับ นำกลับมาคืนได้เลยนะครับ รถยนต์ ในปีนี้นะครับ มีอายุอานามค่อนข้างเยอะนะครับ หลีกเลี่ยงการทำสีไม่ได้เลยนะครับ ลูกค้าบางท่านถามหาสีเดิมจากโรงงาน บอกได้เลยนะครับ ไม่อยู่ครับ มันอยู่ให้ท่านไม่ไหวนะครับ สีเดิมโรงงาน แต่เราทำให้ท่านใหม่นะครับ บางๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทำขึ้นมาจากพื้นฐานเดิมบางๆนะครับ มัน หลีกเลี่ยงการทำไม่ได้นะครับ บอกกันตรงๆนะครับ แต่สีสวยครับ เรามารับชมภายในกันครับ อ่า เรามารับชมภายในกันครับ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่นะครับ แผงประตูนี่เก็บให้ใหม่นะครับ ตอนมา แผงประตูได้เกิดการฉีกขาดนะครับ เราทำให้ใหม่ได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูเบาะกันครับ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับนี่ครับลายเดิมๆอย่างนี้นะครับ ครึ่งหนังครึ่งกำมะหยี่นะครับ นี่ครับสวยงามทั้งตัวนะครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกหักนะครับไม่มีบุบสลายใดๆนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เนี่ยดูเบาะนะครับ ไล่ไปถึงแผงประตูด้านโน้นนะครับ โอ้สวยงามมากครับวันนี้ คอนโซลไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับวิทยุวิทยุ Pioneer นะครับ นี่ครับไล่มาดูแล้วหน้าปัดใช้งานได้ขึ้นครบหมดนะครับ เลขไมล์สองแสนเจ็ดนะครับ นี่ครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นเฉียบเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปด้านหลังกันครับ แผงประตูด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นเป็นกระจกมือหมุนแบบนี้นะครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูเบาะนะครับ นี่ฮะรถปีเก้าเจ็ดนะครับ โหแต่เบาะสะอาดมากนะครับ นี่ครับรถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงนะครับลืมบอกไปดีนะครับขอประทานโทษด้วยครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของเก่าเป็นคุณลุงแก่ๆใช้นะครับ ใช้มือเดียวแต่ออกป้ายแดงตั้งแต่ท่านยังทำงานอยู่นะครับ จนท่านเกษียณอายุนะครับรถยนต์คันนี้เขาไม่ได้ใช้งานนะครับ ขายให้กับเราด้วยความเมตตาของท่านนะครับ โอ้โหเราได้รถสวยๆแบบนี้มาให้ ลูกค้าได้ใช้กันครับ เนียบมากๆครับ ไปรับชมฝั่งนู้นกันบ้างครับผม นี่ครับ แผงประตูฝั่งซ้ายนะครับไม่มีขาดไม่มีแตกหักอะไรใดนะครับ ดูด้านหลังเบาะนะครับ หนังยังคมสมบูรณ์อยู่นะครับดูที่ตัวเบาะนะครับ เบาะสวยๆนะครับ นี่นะแผงซาวนะครับแผงสักหลาดยังเดิมๆแบบนี้นะไม่มีขาดนะครับ โอ้สภาพนี้หนึ่งในร้อยครับ หาชมได้ยากมากๆครับสภาพนี้ กลิ่นภายในรถหอมๆเลยนะครับรถใช้งานนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นอับใดๆเลยนะครับแผงประตูนี้เราทำให้ใหม่เป็นคู่นะครับจริงๆเสียข้างเดียวนะครับ แต่เราทำให้ใหม่เพื่อคนได้จะได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ฮะดูเบาะด้านคนนั่งนะครับ โอ้โห สวยไหมครับ สวยมากครับ นี่นะฮะดูเบาะ สวยๆเลยครับไปรับชมห้องเครื่องกันบ้างครับผม มารับชมด้านเครื่องยนต์กันบ้างครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับเกียร์อัตโนมัติสี่สปีดนะครับ ไม่เคยเครื่องยนต์ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดินเรียบนิ่งนะครับ ดูแลรักษาดีมากไม่มีไหลเยิ้มใดๆเลยนะครับ อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันเป็นเลิศเลยนะวันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับเรื่องประหยัดน้ำมันนี่หายห่วงนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มารับชมกันถึงบอดี้ครับ เนี่ย ซุ้มเบ้าโช้คนะครับเนี่ยเม็ดอาร์ค เห็นไหมฮะ เดิมๆเลยนะครับ สติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่นะครับ น็อตแก้มเดิมๆแบบนี้นะ ไล่มาครับ ที่คันหน้านะครับเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ เพจหน้านะครับ Honda นี่เลขเครื่องเลขตัวถังนะครับ ต้องตรงกับเพจด้วยนะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คนะครับดูแก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านด้านขวาบ้างนะครับ นี่นะ ซอกเดิมหมดนะครับ นี่แผงไฟวอลแห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ฮะ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ดูแลรักษาดีมากๆครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับแห้งๆเลยนะครับ โอ้ แห้งทุกตรงครับ ฮะบอดี้สวยๆเครื่องยนต์แห้งๆนะครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับไปดูด้านหลังกันบ้างครับผม มารับชม ด้านหลังนะครับห้องเก็บสัมภาระ หลังรถนะครับ นี่ครับเดิมๆพรมเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ ไล่ดูจากบอดี้นะครับ นี่นะครับ เอาเล็บจิกได้นะครับสติ๊กเกอร์กันยางกันกระแทกตัวนี้นะครับ ยังอยู่นะฮะ นี่ครับดูตะเข็บนะครับรอยพับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆ เห็นไหมครับ รอยกาวเดิมๆนะครับ เราสติ๊กเรื่องบอดี้มากๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับรอยกาวเดิมๆหมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเม็ดอาร์ค ริ้วเดิมขอบเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ เห็นไหมครับรอยต่อเดิมๆหมดนะครับด้านหลัง ถ่ายให้ดูหมดนะครับ นี่ สวยเลยครับ นี่ไม่มีการเจาะติดแก๊สใดๆนะครับ เห็นไหมครับ พื้นหลังรถเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีการเจาะติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับฝากระโปรง เดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารับชม ตอนสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างครับผม เรามารับชมตอนสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ น้ำมันน้อยนะครับสตาร์ทติดยากหน่อย อ่า เปิดแอร์รอบนิ่งๆเลยนะครับ เปิดฟ้าด้านซ้ายครับ นี่ครับ ขวานะครับ เครื่องเสียงมีฟังนะครับ นี่นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ขับไปชมนะครับอันนี้ขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างไม่มีดังนะครับช่วงล่างตกหลุมไม่ดังนะครับเลี้ยวสุดขวาสุดซ้ายสุดไม่ดังนะครับ คันนี้ยางใหม่ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ดอกเต็มๆดอกหนาๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีขับขี่ดีมากครับเกียร์เกียร์เปลี่ยนนุ่มมากนะครับ โอ้คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆครับเครื่องตัวนี้นะครับของไลพาวเวอร์นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง ไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สบอดี้สวยจัดเลยนะครับ ราคา เราตั้งไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายเงินสดนะครับราคาต่อรองได้นะครับมารับชมมาลองขับ ได้นะครับที่บ้านนะครับ ราคาเราลดให้ได้ครับหรือไม่สะดวกมานะครับ เช็คเครดิตหน้าโปรไฟล์นะครับ วิดีโอคอลนะครับ add ไลน์มาขอรูปภาพนิ่งนะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนกันไว้นะครับ เดี๋ยวเรามีบริการขับส่งให้นะครับท่าน มีเครดิตให้ท่านดูจนกว่าท่านจะพอใจนะครับ ไว้ใจเราได้ครับเราขายรถเป็นอาชีพครับ เลือกรถที่ดีมาขายนะครับขายจริงส่งจริงครับ เราเก็บงานให้ ไว้ใช้งานกัน ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไป เก็บงานหนักๆนะครับเราคัดเลือกรถมา มาขาย ให้ลูกค้าได้ไว้ใช้งานได้เลยนะครับ อย่างที่เคยพูดไว้นะครับเราย้ำเรื่อง อุบัติเหตุนะครับน้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ ทั้งหมดนี้เราลงให้ในสัญญาซื้อขายทั้งหมดนะครับ อ่า เราลงให้ในสัญญาซื้อขายทั้งหมดนะครับ รับประกันการโอนกรรมสิทธิ์นะครับเราลงให้ในสัญญาซื้อขายนะครับ หากโอนไม่ได้หรือว่าเจออุบัติเหตุใดๆตามสัญญาซื้อขายนำกลับมาคืนได้เลยครับเครื่องเกียร์การันตีนะครับ ไม่มีคือน้ำดันควันไหลเดินทางไกลได้สบายๆนะครับ เราฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่า ราคากับสภาพนี้นะครับหาได้ยากนะครับ หาได้ยากครับบอกได้เลยนะครับมาดูท่านต้องชอบครับ ถ้าหารถนี้ไว้ใช้งานนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับที่สำคัญนะครับโหประหยัดหายห่วงเลยนะครับคันนี้ ไม่จำเป็นต้องไปติดแก๊สเลยนะครับโหประหยัดมากครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับ ภาษีคันนี้เดือนกันยาปีหกหกนะครับ เล่มเอกสารครบหมดนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับ หมายเลขศูนย์ศูนย์แปดห้านะครับ สองหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งหกสาม นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ด้านบนให้ท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวสนใจยังไงแอดไลน์มาขอรูปภาพนิ่งกันได้ครับ เดี๋ยวเราส่งรูปภาพนิ่งให้เพิ่มเติมได้ครับ โทรคุยรายละเอียดรายงานรถสอบถามกันเพิ่มเติมได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใจสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ